อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:20 น.นะคะ เมื่อวานเจ้าหน้าที่บอกว่า จะเปิดทำการฉีดวัคซีนให้ 8:30 น.เราก็ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เมื่อคืนก็นอนพักผ่อนเพียงพอแล้วนะคะ กินอาหารเช้าแล้ว ก็ เตรียมพร้อมร่างกายที่จะไปรับวัคซีน ในส่วนของประเทศออสเตรเลียนั้นเขาก็จะมีตัวยาให้ ซึ่งจะ ฉีด ไม่เหมือนกันทุกคนนะคะเขาจะฉีด ตอนนี้เขาก็จะฉีดให้คนที่อายุ 40 ปีขึ้นไปนะคะ ยังไม่ถึง 50 เขาจะฉีดให้คือตัว Pfizer นะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่ใครๆก็ต้องการนะคะ ก็โชคดีมากเลยที่ได้ฉีดตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปเลยค่ะ ผู้คนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอากาศหนาวมาก 4 องศานะคะ ตอนนี้ดูสิคะ แต่ละคนก็ต้องใส่เสื้อหนาวมายืนรอแบบนี้เลยนะคะ หนาวจริงๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้สูงอายุ <laughs> ตอนนี้ 9:10 น.แล้วนะคะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน รอแถวอยู่นะคะ ยืนอยู่ท่ามกลางอากาศหนาว 4 องศา มือนี่ชาไปหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ่านไปด้วยดี เย้เย้ ตอนนี้ก็ฉีดยาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่งรอประมาณ 15 นาที ถ้าเกิดว่าเราไม่มีอาการใดๆ เราก็ ไปทำการ บุ๊กอีก 3 อาทิตย์นะคะ แล้วก็มาฉีดอีกครั้งค่ะ ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วนะคะสำหรับการตื่นเช้ามาฉีดวัคซีนนะคะ ตัวที่อ้อได้รับนั้นนะคะ นั่นก็คือตัวไฟซ่านะคะ
ไฟเซอร์
ตัวนี้เนี่ยก็จะอายุไม่ถึง 50 ก็จะได้รับตัวนี้ ส่วนคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปก็จะได้รับอีกตัวหนึ่งนะคะ ผลข้างเคียงนั้นไม่มีอะไรเลยนะคะ ก็ถือว่า ผ่านไปด้วยดี เพราะว่า อ้อก็มีความกังวลนิดนึงนะคะ เหมือนที่ข่าวออกว่าบางคนก็มีผลข้างเคียงเกิดขึ้นนะคะ แต่อ้อก่อนที่อ้อจะมาเนี่ยอ้อก็ บอกไว้แล้วนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอแล้ว แอบกินยาพารามา1 เม็ดด้วยนะคะอ้อก็มีความกังวลนิดหน่อย เพราะว่ากลัวว่าจะ ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ แต่ก็ ที่ผ่านมานี่ก็ครึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะอ้อก็ ปกติดีทุกอย่าง ส่วนตอนนี้ลุงเดวิดก็ยังนั่งรออยู่ที่ ในสถานที่ที่เขาฉีดยานั่นเองนะคะ นี่นะคะชื่อ เขาให้ชื่อเขาให้นี่มานะคะ แต่ก็เดี๋ยวก็ออกได้นะคะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเขาก็ติดมาให้เรา ตอนนี้ลุงเดวิดก็มาแล้วนะคะ ร่างกายก็ปกติแข็งแรงดีนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ลุงเดวิดว่าเป็นอาการเป็นยังไงบ้างนะคะ
Oh.
How are you, darling?
Huh? I'm alive, love.
How you feel?
Still okay, love. Feel okay.
What your name vaccine?
Huh?
What your name vaccine?
My name was AstraZeneca. AstraZeneca.
Okay. How you feeling? Good?
Yeah, okay. Not sure.
Okay, let's go.
Not yet.
Okay.